พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้อยู่กันอุ่นหนาฝาคั่งเพราะว่า ออกไปไหนไม่ได้ฝนมันตกใช่ไหม <laughs> ไอ้ที่นั่งอยู่เพราะว่าเดินไปไหนไม่ได้ <laughs> เวทีเราตอนนี้พร้อมไปทุกอย่าง นะครับเวทีปราศัยบนเวทีก็มี เต็นท์ผ้าใบ ร่มใบใหญ่ นะครับด้านล่างพี่น้องก็มีเต็นท์กันฝน นี่ผมตอนแรกกังวลใจว่าจะมองไม่เห็นพี่น้องถ้ามีเต็นท์ นะครับแต่พอขึ้นมาบนเวทีจริงเนี่ยก็เห็นกันทุกคน นะครับด้านหลังเห็นผมไหมครับ เห็นกันอยู่ สุดลูกหูลูกตาสงสัยทักษิณจะไม่รอด วันนี้ต้องมองข้ามเศรษฐาทวีสิน เพราะว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย มันกลายเป็นหุ่นเชิดแบบ 100% เศรษฐาก็หุ่นเชิด พี่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยก็หุ่นเชิดใช่ไหม คุณหมอ ออกมาพูดเรื่องข้าวเน่า มันไม่ได้เน่าแค่ข้าวรัฐบาลก็เน่าปูก็เน่าเช่นกัน ไอ้ข้าวเน่าจะมาฟอกไม่ให้ปูเน่าสุดท้ายก็เน่าไปพร้อมๆกัน สรุปแล้วรัฐบาลนี้อาหารเป็นพิษควรจะมากินอาหารดีไร้สารที่เวทีคปท.นี่ขายมา2 วัน เห็นแนวโน้มกันว่าน่าจะมีการขายทุกเดือนรอบหน้า 29-30 มิถุนา โอ้นี่จองล่วงหน้ากันเป็นเดือนสงสัยเนี่ยพอถึง 29-30 ก็จะล่วงหน้าไปอีก1 เดือนจะไม่ให้หยุดการชุมนุมเลยหรือไง เล่นจองคิวกันข้ามเดือนเลย เมื่อวานนี่ คุณทักษิณชินวัตรเดินทางไปที่ โคราช มีพี่น้องเราที่โคราช นี่เป็นจังหวัดแรกหลังจากไปเชียงใหม่พี่น้องที่เชียงใหม่ก็โทรมาปรึกษาว่าจะให้ทำอย่างไรเราก็บอกว่า ดูที่ความเหมาะสมว่าจะสามารถเคลื่อนไหวได้ไหม ถ้ามันอันตรายมากก็ไม่ต้องทำ นะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเมื่อวาน วันเสาร์สิ เมื่อวานวันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม นี่ลืมวันลืมคืนแล้วนะ เมื่อวานพี่น้องโคราชก็โทรมาปรึกษา เราก็เลยบอกว่าไหนๆเขาก็ไปแล้ว ก็ให้การต้อนรับแบบคนหนีคุกสักทีดิ สถานะของทักษิณวันนี้นอกเหนือจากการเป็นนักโทษยังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 ด้วยอย่าลืม แล้ววันพุธที่จะถึง29ที่จะถึงนี้ อัยการนัดฟังคำสั่งว่าจะฟ้องไม่ฟ้องหลังจากเลื่อนมาตั้งแต่เดือนเมษา นี่ประกาศไว้ก่อนตอนแรกจะประกาศเอาไว้ท้ายดังนั้น ครั้งก่อนเราก็ไปเยี่ยมอัยการ ครั้งนี้ ไม่มีเหตุแห่งการเลื่อน เพราะพฤติกรรมของทักษิณวันนี้กลางเหลือเกินใช่ไม่ใช่ ไปโคราช พี่น้องครับให้สัมภาษณ์แบบเต็มที่เลย ปกติทักษิณตอนไปเชียงใหม่ก็เหนียมอายในการให้สัมภาษณ์แต่รอบนี้ยืนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยไม่เกรงใจเศรษฐาทวีสินอีกแล้ว รอบนี้ให้สัมภาษณ์ชัดเจน ให้สัมภาษณ์ถึงขนาดบอกว่า ผมได้โทรบอกเศรษฐาทวีสินว่าวันนี้เศรษฐกิจมันตกต่ำลงไปมาก ทำไมเพิ่งรู้ล่ะมันตกต่ำตั้งแต่ทักษิณเดินมาเหยียบแผ่นดินไทยรอบนี้ ทักษิณบอกว่าเศรษฐกิจตกต่ำลงไปมากผมเลยบอกให้เศรษฐาทวีสินประชุมครม.เศรษฐกิจในวันจันทร์ที่จะถึงนี้หมายถึงพรุ่งนี้ เอ้า นี่มันแสดงตัวชัดเจนว่าทักษิณชินวัตรสั่งการเศรษฐาทวีสินอยู่ ผมได้โทรปรึกษาได้สั่งการไปยังเศรษฐาทวีสินผมนี่หมายถึงทักษิณชินวัตรไม่ใช่ผมพิชิต ไชยมงคลถ้าผมโทรสั่งได้ก็ส่งจะโทรบอกให้ลาออกทันที ผมได้โทรบอกเศรษฐาว่าเศรษฐกิจตกต่ำลงไปมาก ให้มีการนัดประชุมครม.เศรษฐกิจ หารือกัน เศรษฐาก็รับลูกทันทีหลังจากที่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจำได้ไหมเขาโทรบอกตอนที่เศรษฐาไปอยู่ญี่ปุ่น เศรษฐาทวีสินก็ให้สัมภาษณ์ที่ญี่ปุ่นบอกว่าเตรียมที่จะประชุมครม.เศรษฐกิจ วันนี้ภูมิธรรมเวชยชัยก็เลยต้องทำข้อมูลเรื่องเศรษฐกิจ มาประชุมครม.เศรษฐกิจตามที่ทักษิณสั่งเศรษฐาให้มีการประชุมในวันพรุ่งนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่า จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการขายข้าวเน่าไปที่ไหนหรือเปล่า พอบอกข้าวเน่าเดี๋ยวเขาจะฟ้องเอาแต่ก็ยินดีให้ฟ้องจะได้พิสูจน์ให้หมอวรงค์เป็นจำเลยที่หนึ่ง <laughs> คุณหมอวรงค์ยินดีอยู่แล้ว เรื่องมันจะได้พิสูจน์ในศาลจะได้ดึงเอกสารมาพิสูจน์กันใช่ไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่า รองนายกภูมิธรรมจะเตรียมเรื่องเศรษฐกิจอะไรเพราะแกก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจแกมีหน้าที่เดียวก็คือว่ามาฟอกขาวให้โครงการรับจำนำข้าวเพื่อเอายิ่งลักษณ์กลับมาเมืองไทย ทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ มันสะท้อนอะไรรู้ไหม มันกลายเป็นว่าวันนี้ประเทศไทยหนึ่งประเทศสองนายกชัดเจน นายกคนแรกคือทักษิณชินวัตรสามารถสั่งการเศรษฐาทวีสินได้วันนี้เขาพูดแบบไม่เหนียมอายว่าเขาได้สั่งเศรษฐาทวีสินดังนั้นวิธีการแบบนี้คือการเปิดหน้าชก นี่พร้อมแล้วพร้อมที่จะประกาศตัวเองว่าผมเข้มแข็งแล้วนะ ทักษิณเข้มแข็งแล้วจะจัดการอำนาจเสียเอง ไอ้40 สวมองก็รู้ว่าเป็นคนของใคร การเมืองไทยมันไม่ซับซ้อนแต่มองออกว่าเป็นคนของใครก็เหมือนมองทักษิณแล้วมองเห็นเศรษฐามองเห็นภูมิธรรมเวชยชัยว่าเป็นหมาในคอกของใครนั่นแหละ อันนี้ไม่ได้ดูถูกเขา เพราะเขาเป็นคนพูดเองทักษิณเป็นคนพูดเองว่าเขาเลี้ยงลูกน้องเหมือนเป็นหมาอยู่ในคอกบางตัวหลุดออกไปมันจะกลับมาเห่าเจ้าของก็ไม่เป็นไรดังนั้น เศรษฐาภูมิธรรมหรือแม้แต่พิชิตชื่นบานหรือแม้แต่คนอื่นที่อยู่สังกัดพรรคเพื่อไทยมันก็อยู่ในคอกทักษิณชินวัตร เขาทำแบบนี้เนี่ย สื่อสารแบบนี้เพื่อสะท้อนว่าวันนี้เขาจะจัดการอำนาจรัฐเด็ดขาด เขายังให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ผู้สื่อข่าวรายงานมาค่อนข้างชัด นี่ทักษิณเดินหน้าเปิดหน้า 100% ในการเคลื่อนไหวทางการเมืองคำถามก็คือว่าเราจะปล่อยให้นักโทษ ที่ได้รับการพักโทษอย่างไม่เป็นธรรมออกมาเคลื่อนไหวโดยที่ยังไม่หมดการพักโทษแบบนี้ใช่ไหม ทักษิณชินวัตรเดินทางไปที่ภูเก็ต ไปนั่งคุย กับรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเพราะอะไรรู้ไหม เมื่อ 2-3 วันก่อน มีรายงานข่าวที่ยืนยันชัดเจน ทักษิณชินวัตรได้เชิญอดีตนายทหาร ที่นอกราชการ ที่เคยดูแล3จังหวัดภาคใต้ ได้เชิญนายทหารที่ดูเรื่องความมั่นคง เข้ามาคุยมาปรึกษามาหารือเพื่อจะบอกว่า จะจัดตั้งฟอร์มทีมงาน เซตทีมงานขึ้นมาเพื่อให้ทักษิณเป็นตัวแทนในการเจรจาสร้างสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปะทุเดือดร้อนแดงเพราะว่าคำพูดว่าไอ้โจรกระจอกมาจากปากทักษิณเอง ทักษิณกล้าที่จะขอโทษ3จังหวัดด้วยคำว่าโจรกระจอกไหม ผ่านมากี่ปีล่ะตอนคุณบริหาร ประเทศอยู่เป็นนายกอยู่คุณยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่วันนี้ลูกเล่นของทักษิณหลังจากที่บินไปเชียงใหม่ไปเป็นตัวแทนเหมือนตัวแทนประเทศไทย ไปเจรจากับชนกลุ่มน้อย ในการสู้รบที่พม่าถูกรัฐบาลทหารพม่าถีบหน้าเอาเขาบอกไม่ให้ทักษิณมายุ่ง สถานะคุณยังเป็นนักโทษอยู่ทักษิณคุณอย่ามายุ่งประเทศของผม ไอ้นี่ผมแปลความหมายเอง